สนับสนุนโดยบริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ 大家好，这里是 T N N 二十四和新华社共同推出的放眼中国。คุณผู้ชมคะ เริ่มต้นกันวันนี้นะคะ นี้มีการแสดงเต้นจากนักแสดงหญิงนะคะ ทั้งหมด หนึ่งพัน คนในฮ่องกงมาฝากกันค่ะ เราไปดูกันนะคะ ว่าทำไมการแสดงในครั้งนี้ถึงต้องใช้นักแสดงมากขนาดนี้ค่ะ การแสดงเต้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นการเต้นยางเกอที่จัดขึ้นในฮ่องกง เพื่อที่จะทำลายสถิติโลก Guinness World Record นั่นเองค่ะ โดยมีผู้หญิงและเด็กหญิงจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ แต่งกายด้วยชุดเต้นพื้นเมืองสีแดงเขียว เข้ามาร่วมการแสดงในครั้งนี้ ซึ่งการเต้นยางเกอนั้นเป็นการเต้นที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนค่ะ โดยได้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งการเต้นชนิดนี้เป็นการเต้นประกอบเพลงที่บรรเลงโดยเครื่องดนตรีพื้นเมือง เช่นกลองและแตรเป็นต้นค่ะ ซึ่งในอดีตนั้นเมื่อตกเย็นนะคะ ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันเพื่อสังสรรค์และล้อมวงหรือตั้งแถวเพื่อเต้นยางเกอนั่นเองค่ะ การเต้นยางเกอนะคะ เป็นการเต้นพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของจีน และยังมีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่นักผจญเพลิงนั้นเขาเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยเด็กที่อยู่ในทะเลสาบน้ำแข็งของจีนกันค่ะ เรื่องนี้นะคะจะมีที่มาที่ไปยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องราวที่นินำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของนักผจญเพลิงเมืองกู้หยวนมณฑลหนิงเซี่ยที่ได้รับแจ้งว่าเด็กชายวัยประมาณหกขวบสองคน ไปเล่นบนทะเลสาบหยงชิงที่กลายเป็นน้ำแข็งในเขตซีจีแต่ด้วยความไม่ระมัดระวังนะคะทำให้ตกลงไปในน้ำเมื่อได้รับแจ้งดังนั้น ทีมนักผจญเพลิงจึงได้รีบเดินทางไปช่วยชีวิต โดยหลังจากที่เวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็สามารถช่วยเด็กที่ตกลงไปในน้ำได้สำเร็จ อีกทั้งยังเตือนประชาชนว่าฤดูใบไม้ผลิแบบนี้เป็นช่วงที่อากาศกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่ควรจะไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งและตกปลา หรือทำกิจกรรมอื่นๆบนแหล่งน้ำแข็ง เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายแบบนี้ได้ค่ะ การทำกิจกรรมบนน้ำแข็งในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ ก็จะต้องอาศัยความระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะ ทางที่ดีนะคะ หลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่าค่ะ ปิดท้ายกันวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ถ้ำหลงเหมินของประเทศจีนค่ะ ที่ตอนนี้นะคะได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปนั้นเข้าไปชมกันได้แล้วล่ะค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ รูปปั้นพระอรหันต์โบราณของราชวงศ์ถัง ขนาดเท่าคนจริงจำนวน ยี่สิบเก้า รูปในถ้ำหลงเหมินของประเทศจีน ได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมแล้วค่ะ โดยวัดแกะสลักแห่งนี้ แต่เดิมเคยเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นการปกป้องและเป็นสถานที่ไว้สำหรับทำวิจัยค่ะ ซึ่งภายในถ้ำแห่งนี้นะคะ มีรูปปั้นพระอรหันต์หรือนักบุญผู้รู้แจ้งในความทุกข์ทางโลกในอิริยาบถต่างๆ ตั้งแต่การทำสมาธิไปจนถึงการถกเถียงกัน ทั้งยังแสดงสีหน้าอารมณ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งมีการแสดงออกถึงความโกรธ ความพอใจและความจงรักภักดีด้วยค่ะ ถือเป็นเรื่องดีนะคะ ที่ถ้ำหลงเหมินนั้นได้เปิดให้ประชาชนนั้นเข้าไปเยี่ยมชมความสวยงามกันได้ค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ควรจะทำหน้าที่นักท่องเที่ยวที่น่ารัก ช่วยกันดูแลสมบัติของประเทศนะคะ ให้อยู่คู่กันไปอย่างนี้นานๆด้วยค่ะ และกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อโศกค่ะ每周一到周五同一时间进行收看 T N N 二十四和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ